บทที่หกสิบเจ็ดตกหลุมพราง พริบตาที่ตะลึงลานหงพิตาทองหัวโรคิคักอีครากล่าวว่าเสี่ยวเจี้ยมุงท่านลองบอกเงื่อนไขการร่วมมือมาฟังดูขอเพียงสมเหตุสมผลพวกเราสามารถร่วมมือกันกงจื้อมังกรบินกรอกตาแล้วกล่าวหนึ่งคัมภีร์หนึ่งกระบี่บนซอกหงสัวล้วนเป็นของวิเศษของบุลินพวกเราหากได้มาให้ท่านเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นอย่างไรอย่างนั้นเราใหญ่ไม่ใช่ได้เปรียบไปหรือ กงจื้อมังกรบินกล่าวว่าการมายังโอน้ำของเราครั้งนี้เนื่องเพราะกระบี่ฉกลูกเกียมเป็นของวิเศษประจำสำนักหัวสัวหากสามารถได้กระบี่กลับมาก็พึงพอใจแล้วสำหรับคัมภีร์ปัญญาบารมีความจริงไม่มีความคิดครอบครองกงพิตาทองเขาคิดชั่วขณะพลันหัวเราะเสียงสดใสกล่าวว่าเมื่อเป็นเช่นนี้เราสามารถใคร่ครวญดูซึ่งความจริงขอเพียงท่านมีความคิดร่วมมือกับเราอย่างจริงใจทุกประการสามารถหารือกัน หรือท่านไม่เชื่อเราหรือย่อมเชื่อ พวกเราตกลงเรื่องการร่วมมืออีกประการหนึ่งเถอะ กงจื้อมังกรบินกล่าวว่าประการใด คงพิตาทองชะไม้ชายตายั่วยวนกล่าวเสียงหยาดเจิมเป็นไรท่านยังคิดแซงเป็นวิญญูชนอีกหรือ กงจื้อมังกรบินเข้าใจจิตเจตนาของนางมันเปลี่ยนแผนการกลับกลายจากโลกเรนเป็นเปิดเผยตอนนี้นับว่าสมมาตรปรารถนาแล้วแต่กลับบังเกิดความเกรงเกรงขึ้นมาตอนแรกมันตะลึงลานต่อเสน่ห์ความงามของหงพิตาทองคิดยิงกระสุนนัดเดียวได้นกสองตัวดังนั้นเปลี่ยนแผนการจากโลกเร้นเป็นเปิดเผยคิดรอถึงวินาทีสำคัญค่อยลงมือตอนนี้เพิ่งพบว่าสตรีนางนี้ไม่รูปธรรมดา นางหากดำเนินแผนซ้อนแผนตนเองกลับตกหลุมพรางของนางแต่คงชื่อมังกรบินจะอย่างไรมีความคิดอ่านลึกซึ้งยิ้มพลางกล่าวว่าหากสามารถร่วมมืออย่างจริงใจเราก็ยินดีปฏิบัติตามทั้งสองล้วนจัดเจนในการดำเนินอุบายความคิดต่างเดชลูกคิดรางแก้วของตัวเองชายชราหลังค่อมบนยอดไม้ชมดูจนขมวดคิ้วมันดูออกว่าเจตนาการมาของกงจื้อมังกรบินอาจอยู่ที่กระบี่วิญญาณโลหิตของหงพิตาทองเช่นกันชายชราหลังค่อมขบคิดเล็กน้อยจึงยิ้มออกมารู้สึกการมาของกงจื้อมังกรบินกลับให้ความสะดวกในการขโมยกระบี่ของมันขอเพียงสะกดกลั้นใจรอคอยเมื่อถึงโอกาสจะเป็นประมงที่ได้รับผลประโยชน์หงพิตาทองภายในห้องพอฟังพลันผุดลุกขึ้นสองข้างแก้มแดงเปล่งปลั่งตาหยาดเยิ้มปานจะหยดกล่าวว่าขอเพียงพวกเราร่วมมือเป็นที่พอใจอื่นๆเราล้วนคล้อยตามท่านมาเถิดที่รักกงจื้อมังกรบินกลับถอยกายไปหนึ่งก้าวเนื่องเพราะหงพิตาทองไม่เพียงสามารถใช้ยอดวิชาพรากวิญญาณสะกดจิตผู้คนมีนำซ้ำเพียงดีดนิ้ว ก็ปล่อยพิษคุณไสยของดินแดนแมวสิงสู่คนได้ดังนั้นกล่าวว่าเรื่องของพวกเรายังไม่บอกกล่าวให้กระจ่างชัด หรือท่านไม่ต้องการแล้วหรือ คงจื้อมังกรบินกล่าวว่าพิษคุณไสยของดินแดนแมวมีชื่อเลื่องลือเราอดหวาดระแวงไม่ได้หงพิตาทองเม้มปากโร่กล่าวว่าที่แท้เป็นเช่นนี้เราหากคิดลงมือต่อเสียวเจี้ยมึงก็ไม่รอถึงตอนนี้แล้วคงจื้อมังกรบินยิ้มพลางกล่าวว่าเราเชื่อว่าท่านก็ระแวงสงสัยเราดุจเดียวกันในความเห็นของเราพวกเราสมควรให้การรับประกันแก่กันและกันแล้ว ลองบอกมาว่ารับประกันแก่กันและกันอย่างไรกงจื้อมังกรบินกล่าวว่ารวบรัดยิ่งพวกเราแลกเปลี่ยนสัญลักษณ์กันเป็นการรับประกันว่าภูเขาแม้กับสำนักหัวสัวจะร่วมมือกันเยี่ยงนี้จึงสามารถขจัดข้อเคลือบแคลงของทั้งสองฝ่าย หงพิตาทองกรอกตาตลบหนึ่งกล่าวว่าวิธีของท่านกลับยุติธรรมยิ่งท่านคิดมอบอะไรออกมากระบี่ทองลายมังกรท่านเล่าหงพิตาทองแย้มยิ้มหยาดเยิ้มกล่าวว่าของที่ติดตัวเราตอนนี้ก็เป็นกระบี่เล่มหนึ่งเพียงแต่พวกเราหลังจากส่งมอบกระบี่จะจัดการอย่างไรพวกเราหลังจากแลกเปลี่ยนกระบี่จะแยกย้ายซุกซ่อนไว้ในสถานที่เร้นลับ เราหากไม่จริงใจต่อท่านจะสูญเสียของวิเศษประจำสำนักหัวสัวท่านหาคิดเป็นอื่นก็สูญเสียกระบี่ของท่านชายชราหลังค่อมรับฟังจนลิงโลดยิงครุ่นคิดขึ้นวิธีนี้ไม่เลวเด็กน้อยนี้กลับดำเนินการแทนเราเพียงเกรงว่าหงพิตาทองไม่ยอมลงกลท่านมีคาดหงพิตาทองหัวโรคิคากล่าวว่าท่านมีความคิดผีสางเช่นนี้จากที่ใดตกลงตามข้อเสนอของท่านเถอะเราจึงไม่กลัวท่านหลบหนีไปชายชราหลังค่อมกลับงงสงสัยแล้วโดยสติปัญญาของหงพิตาทองหรือดูเจตนาของกงเจื้อมังกรบินไม่ออกแสดงแน่ชัดจุดประสงค์ของมันอยู่ที่กระบี่วิญญาณโลหิตเล่มนี้ ตอนนี้หงพิตาทองรับปากมันหรือว่าสตรีนางนี้มีเล่ห์อุบายอื่นอีกหากไม่ถูกเพลิงราคะครอบงำสติสัมปชัญญะหรือขณะครุ่นคิด เห็นกงชื่อมังกรบินเลิกชายเสื้อยาวขึ้นล้วงกระบี่ทองลายมังกรสีทองแวววาวเล่มนั้นออกมาวางลงบนโต๊ะริมหน้าต่างหงพิตาทองกวาดมองกระบี่วิเศษประจำสำนักหัวสัวแวบหนึ่งหมุนตัวไปล้วงกระบี่วิญญาณโลหิตเล่มนั้นจากใต้หมอนยืนส่งไปในมือมันกล่าวว่ารับไปเถอะชายชราหลังค่อมเห็นที่นางล้วงออกมาเป็นกระบี่วิญญาณโลหิต ซึ่งเมื่อครูซุกซ่อนอยู่ใต้หมอนจริงๆต้องใจเต้นระทึกขึ้นมิคาดกงชื่อมังกรบินไม่ยื่นมือรับกระบี่หัวเราะฮ่าฮ่ากล่าวว่าตอนนี้ไม่ต้องทำเช่นนี้แล้ว หงพิตาทองถามว่าเพราะเหตุใดท่านล้วงกระบี่ออกมาโดยไม่ระแวงสงสัยเราแสดงว่าท่านมีความคิดร่วมมืออย่างจริงใจที่แท้ท่านกำลังทดสอบเราเรากระทำโดยอุกอาจยังหวังให้อโหสิ หงพิตาทองหัวเราะคิกคักกล่าวว่าท่านผู้นี้มีความหมายจริงๆเอาเถอะเราก็เชื่อถือท่านการร่วมมือของพวกเราเป็นอันตกลงเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันชายชราหลังค่อมบนต้นไม้ต้องลอบด่าในใจเด็กร้ายกาจกลอกกลิ้งนักเมื่อเป็นเช่นนี้มันหาคิดช่วงชิงกระบี่วิญญาณโลหิตต้องเปลืองเรี่ยวแรงสมองมากแล้วคงเชื่อมังกรบินภายในห้องกล่าวว่าพวกเราหากร่วมมืออย่างจริงใจเด็กน้อยที่โอหังนั้นก็ไม่มีที่น่าหวั่นหวาดแล้วหงพิตาทองถามว่าท่านหมายถึงเทพบุตรกระดูกขาวอะไรนั่นหรือท่านไม่เกรงเกรงมันหรือมันไม่นับเป็นอย่างไรได้เราเคยประมือกับมันหากไม่ใช่คนของสำนักอสูรใช้บทเพลงแห่งชีวิตช่วยเหลือมันคงตายในเงื้อมือเราแล้วสำนักอสูรมีความสัมพันธ์กับมันหรือยากบอกได้ สำนักอสูรความจริงเป็นค่ายสำนักที่ชมชอบยุ่งเกี่ยวมากความอยู่แล้วกงจื้อมังกรบินขมวดคิ้วกล่าวว่าคนของสำนักอสูรที่ใช้บทเพลงแห่งชีวิตช่วยชีวิตเทพบุตรกระดูกขาวใช้เป็นเทพธิดาเมฆไสยาสหรือไม่เราไม่พบเห็นนางแต่คาดว่าเป็นนางวงสมองของจื้อมังกรบินปรากฏเงาร่างสวยสครานเปี่ยมราศีของเทพธิดาเมฆไสยาสขึ้นต้องกำมัดแนบแน่นครุ่นคิดขึ้นเราหากไม่ได้เทพธิดาเมฆไสยาสจะไม่ยอมกลับสู่สำนักหัวสัวหงพิตาทองมองดูกงจื้อมังกรบินยิ้มพลางกล่าวว่าเราทราบแล้วท่านคงต้องใจเอี้ยเท่านี้กงจื้อมังกรบินถูกเปิดโปงความในใจต้องยิ้มอย่างกระดากล่าวว่ายังไม่จำแนกศัตรูสหายตอนนี้สนทนาถึงเรื่องเหล่านี้ใหญ่กันหรือท่านจะได้คิดหมายไปแล้วไม่ฉะนั้นรังแต่เสหาความอัปยศใส่ตัวกงจื้อมังกรบินยิ้มอย่างเชื่อมันแสดงแน่ชัด มันยังไม่เลิกล้มความตั้งใจที่มีต่อเทพธิดาเมฆไสยาสกล่าวว่านั่นไม่แน่นักหงพิตาทองกล่าวเสียงหยาดเจิมเอาเธอจะได้สนทนาถึงนางแล้วพวกเรายังคงร่วมมือกันสำคัญกว่าชายชราหลังค่อมเห็นเช่นนั้นทราบว่าชายโชดหญิงแพทยาคู่นี้ไม่แน่นักว่าจะร่วมมือต่อไปหรือไม่ แต่ตอนนี้คงร่วมมือกันแน่แล้วดังนั้นครุ่นคิดขึ้นขอเพียงคนทั้งสองขึ้นเตียงกระบี่เล่มนั้นจะเป็นของเรานี่กลับเป็นโอกาสอันประเสริฐหงพิตาทองวางกระบี่วิญญาณโลหิตลงบนโต๊ะริมหน้าต่างโดยปิดกายคราหนึ่งชุดแพรเบาบางก็เลื่อนหลุดลงเผยเห็นเรือนร่างอันงดงามหน้าลุ่มลงสายตาของกงจื้อมังกรบินพลันถูกปทุมทานของหงพิตาทองดึงดูดไว้มันจะอย่างไรเป็นบุรุษหนุ่มไม่อาจทนการเย้ายวนได้พลันโถมเข้าโอบกอดหงพิตาทองไว้ทั้งสองกลับถูกตัณหาราคะครอบงำจิตใจกระทั่งหน้าต่างก็ไม่ปิดโอบกอดกันไปยังหน้าเตียงเห็นม่านมุงถูกปล่อยลงได้ยินเสียงเปลื้องเสื้อผ้าดังสวบสาบจากนั้นเสียงหอบหายใจเร่งร้อนเสียงครวญครางอย่างรันจวนดังขึ้นชายชราลังค่อมยิ้มอย่างเย็นชาขยับไหลวูบพลิ้วลงที่ใต้หน้าต่างอย่างแผ่วเบาแต่ไม่โถมเข้าหน้าต่างเพียงยกมือขึ้นเกร็งกำลังภายในตูร่างกระบี่วิญญาณโลหิตบนโต๊ะเสียงวืดเมื่อกระบี่ลอยขึ้นจากโต๊ะมาชายชราหลังค่อมพลิกข้อมือรับกระบี่ไว้ยิ้มอย่างภาคภูมิลอยตัวขึ้นดุจกระเลียนโผพุ่งฟ้าชั่วพริบตาหายลับกับม่านวิการกระบี่วิเศษเพียงหยิบฉวยก็ได้มากลับเป็นที่เหนือความคาดหมายของชายชราหลังค่อมวิ่งตะบึงไปลายลิง พลันชะงักร่างลงเลี้ยวหน้าไปด้านหลัง แต่วิการเงียบสงบทั้งปราศจากซุ้มเสียงและไร้ร่องรอยผู้คนชายชราหลังค่อมบังเกิดความระแวงสงสัยครุ่นคิดขึ้นประหลาดแท้เราดูดกระบี่วิเศษมาหงพิตาทองไฉนไม่ไล่ลาตามหรือความนี้มีเล่ห์ในเคลือบแฝงดังนั้นอดชักกระบี่ออกมาไม่ได้กลับปราศจากประกายแดงเพลิงพวยพุ่งพอเพ่งตามองถึงกับใจหายวาบที่แท้นี่เป็นกระบี่ปลอมซึ่งมีลักษณะดุจเดียวกับของจริงเล่มหนึ่งมิน่าเล่าเมื่อครูนางยื่นส่งแก่กงจื้อมังกรบินโดยไม่ลังเลตนเองกลับหลงกลของนางชายชราหลังค่อมแค่นเสียงอย่างเดือดดาลหันกายกลับเส้นทางเมื่อขามาเพิ่งวิ่งถึงเชิงกำแพงเมืองพลันได้ยินเสียงตวาดว่าดังจากในดงไม้ซ้ายมือชายชราหลังค่อมชะงักร่างลงเงี่ยหูฟังเล็กน้อยพลันหมุนตัวโถมไปยังต้นเสียงแต่ชายชราหลังค่อมมีสายตาเจิดจ้าพอโถมถึงริมดงก็เห็นในดงไม้ยืนไว้ด้วยผู้คนกลุ่มใหญ่ดังนั้นเพ่งตามองถึงกับสร้างความตื่นตระหนกอย่างใหญ่หลวงกึ่งกลางดงไม้ยืนไว้ด้วยผู้คลุมหน้าชุดดำคนหนึ่งเบื้องซ้ายเป็นหงพิตาทองด้านหลังยืนเรียงรายด้วยสีนางแอ่นภูเขาแมวที่อยู่ใกล้กับหงพิตาทองเป็นกองจื้อมังกรบินด้านหลังยืนไว้ด้วยสามกระบี่หัวสัวเบื้องขวาเป็นมนุษย์มหึมาร่างสูงใหญ่กลับเป็นจอมภูตทรงพลังสู้หึงทรงฟากข้างแยกย้ายยืนไว้ด้วยสิบสองศิษย์พูดพราย ที่ซึ่งห่างจากจอมภูตทรงพลังวาเศษยืนไว้ด้วยมืออสูรลิ้วสาเนียถัดไปเป็นแขนเดียวคร่ามังกรกกหุนป่วย ซึ่งแขนเสื้อข้างซ้ายพัดพลิ้วตามลม ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ถัดไปอีกยืนไว้ด้วยเทพธิดาเมฆสายญาติที่สูงทรงสง่าคนข้างกายคือเท่าต่ำเตี้ยจูชงชายชราหลังค่อมคิดไม่ถึงเพียงชั่วขณะยอดฝีมือทั้งหลายแทบหลุดมาจนหมดสิ้นมีนำซ้ำดูจากสภาพการนอกจากเทพธิดาเมฆสายญาติแล้วที่หลงเหลือล้วนคิดจัดการกับผู้คลุมหน้าชุดดำนั้นได้ยินแขนเดียวคร่ามังกรร้องดังๆว่าเราก็หุ้นป่วยจะรับทราบท่าไม้ตายของเทพบุตรกระดูกขาวก่อนความแค้นหนึ่งฝ่ามือที่สำนักใหญ่พักแผ่ไม้ต้องทวงถามให้จงได้จอมภูตทรงพลังพลันเปล่งเสียงโฮโร่ดังๆเนิ่นนานยังไม่ขาดหายกิ่งใบในดงไม้สั่นไหวเกลียวกราวชนชั้นสีนางแอ่นสามกระบี่ล้วนถูกสั่นสะเทือนจนแก้วหูลั่นอือ ชายชราหลังค่อมลอบตื่นตระหนกทราบว่าจอมผู้ทรงพลังเปล่งเสียงโฮโร่จากจุดศูนย์พลังฝีมือหากเป็นชนชั้นยอดฝีมือย่อมต้านทานได้แต่ผู้คลุมหน้าชุดดำที่กึ่งกลางวงในเลยทนรับฟังได้และเห็นผู้คลุมหน้าชุดดำยืนเด่นเป็นสง่ากายไม่สายงนเงินแม้แต่น้อยคล้ายไม่ถือเสียงโฮโร่สถานขวัญของจอมผู้ทรงพลังเป็นเรื่องราวในชายชราหลังค่อมงงงันวูบครุ่นคิดขึ้นประหลาดแท้จากกันไม่กี่เดือนนางไฉนมีพลังฝีมือรุดหน้าปานนี้หรือในหลายเดือนนี้นางมีประสบการณ์ปาฏิหาริย์ใดมันทราบแล้วว่าผู้คลุมหน้าชุดดำตีแอบอ้างชื่อเทพบุตรกระดูกขาวสร้างบุญกุศลในบนทนโอน้ำคือเง็กเสียงบุญเพียงไม่ทราบนางไฉนมีพลังฝีมือรุดหน้าอย่างรวดเร็ว จบบทที่หกสิบเจ็ด บทที่หกสิบเจ็ดตกหลุมพราง บทที่หกสิบเจ็ด จบบทที่หกสิบเจ็ด